กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมนายทรงเดชเสมอคำ สมาชิกวุฒิสภา นะผม ขออนุญาต ให้ความคิดเห็น นะเกี่ยวกับเรื่อง การสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยกระบวนการเลือกตั้งขั้นต้น นะ Primary Vote นะครับ ก่อนอื่นผมต้อง ขอขอบคุณนะครับ ท่านคณะกรรมการมาธิการกิจการองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญของวุฒิสภา ที่ท่านได้ศึกษาเรื่องนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ในการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าโดยพรรคการเมืองปี ห้าสิบ และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ได้กำหนดให้พรรคการเมืองเนี่ยสรรหาบุคคลเพื่อลงรับสมัครรับเลือกตั้ง เป็นตัวแทนของสมาชิกรัฐสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ก่อนอื่น ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนี้ว่า ระบบพรรคการเมืองของไทยเรานี่ท่านประธานครับ เราต้องเข้าใจว่าเป็นระบบอุปถัมภ์ เป็นระบบอุปถัมภ์มานาน แต่ผมดีใจนะครับที่กรรมาธิการ กิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภาท่านได้ศึกษาเรื่องนี้ อย่างน้อยๆเราได้ทำ เราจะได้เริ่มต้นครับ เริ่มต้นให้กระบวนการประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ ดำเนินตามงานดำเนินการตามขั้นตอนในการเลือกตั้งบุคคลที่จะเป็นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นเลยว่า ในการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้น นะครับจะต้องเป็นไปตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะผมขออนุญาตอ่านเพราะว่าเป็นข้อกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าในการเลือกตั้งพรรคการเมืองปี หกสิบ มาตรา สี่สิบห้า นะครับก็บอกว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันจัดตั้งพรรคการเมืองตามวิธีทางการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามที่กฎหมายบัญญัติ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการบริหารพรรคการเมืองซึ่งต้องกำหนดให้เป็นไปโดยเปิดเผยและตรวจสอบได้ เปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง ในการกำหนดนโยบายและส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง และกำหนดมาตรการให้สามารถดำเนินการโดยอิสระ ท่านประธานครับ บทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญ ได้กล่าวไว้ชัดเจนเลย นะครับ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กับปี ห้าสิบ เนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกัน แตกต่างกันตรงที่ว่า เปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย ในการส่งผู้สมัคร รับเลือกตั้งโดยการดำเนินการโดยอิสระไม่ถูกครอบงำชี้นำโดยบุคคล ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง กฎหมายรัฐธรรมนูญถึงให้ ตั้ง พรรคการเมืองไง นะผมมีข้อเสนอแนะอยู่ สองสาม ข้อนะครับเพื่อเป็นข้อคิดมอบให้กับสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะไปดำเนินการนะซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นทำงานบางเรื่องนั้นยากพอสมควร เพราะจะต้องลงไปถึง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ครับผม นะประการที่หนึ่งครับผมให้ข้อคิดเห็นว่า พรรคการเมืองของไทยเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นระบอบที่ตั้งขึ้นได้ง่ายมาก แต่ปฏิบัติได้ยากมาก นะครับ นะพรรคเล็กๆจะตั้งพรรคการเมืองต้องหาสมาชิกเขา ห้าพัน คน นะครับจะต้องมีเงินอุดหนุน นะครับ นะกว่าจะตั้งได้นะมันตั้งง่ายแต่มันทำยากครับ นะเพราะฉะนั้นนะบางเรื่องในการรับสมัครรับเลือกตั้ง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทั้งสองท่านได้กล่าวไว้เบื้องต้นเลยว่าจะคัดเลือกอย่างไร เพื่อให้เป็นไปตาม Primary Vote นะบางบางครั้งมันทำไม่ได้ครับในจังหวัดเล็ก จังหวัดที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรน้อย พรรคการเมืองอื่นไม่กล้าลงไปแข่งขันครับ ลงไปก็แพ้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะเป็นปัญหาสำหรับในการตั้งพรรคการเมือง ในการประชุมสมาชิกพรรค การจัดตั้งกรรมการบริหารพรรคเพื่อเลือกบุคคล ลงรับสมัครการเลือกตั้ง นะเพราะฉะนั้นในนี่คือประการที่หนึ่ง นะประการที่สองครับ เรื่องของเงินกองทุนบริหารพรรค ของพรรคการเมืองนี่นะครับนะตาม พรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยมันมีน้อยมาก นะครับ นะเมื่อมีน้อย สมาชิก ที่เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ก็จะให้ความสำคัญ กับการทำงานพรรคการเมืองเนี่ยน้อยลง เนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะว่าสมาชิกพรรคการเมืองนั้นมันต้องสมัครครับ ต้องสมัครต้องเสียตังค์ นะเสียตังค์ยังไงปีละห้าร้อย ปัจจุบันแต่ละพรรคพรรคการเมืองต้องจ่ายให้นะครับไม่ใช่ไม่จ่ายเองนะครับถ้าจ่ายเองเขาไม่ทำเขาไม่เอาหรอกครับ พรรคการเมืองต้องจ่ายตังค์ให้ หนึ่งร้อยบาท สมาชิกรายปีถ้าไม่ดำเนินการ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไอ้ตรงนี้ก็จะถูก ยุบไปตามกฎหมาย นะเพราะไม่ได้ดำเนินการ เรื่องของพรรคการเมือง นะอันนี้ผมให้ข้อคิดเห็นนะครับเห็นสมควรว่าไม่ควรเก็บเงินนะครับ จากสมาชิกพรรคนะครับเขาจะได้มีอิสระในการเข้ามาจัดการและนะบริหารได้ดีนะครับนะประการที่สองครับท่านประธานครับ นะคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง นะเพราะนอกจากกรรมการการเลือกตั้งกลางแล้วมันมีคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับต้องบูรณาการบูรณาการทั้งหัวหน้างานอำนวยการหัวหน้างานจัดการเลือกตั้งหัวหน้างานการมีส่วนร่วมหัวหน้างานพรรคการเมือง นะครับหัวหน้างานสืบสวนสอบสวน ตรงนี้นะครับจะต้อง ไปดำเนินการให้เป็นขั้นตอน เอ่อผมขออนุญาตอีกนิดเดียวท่านประธานครับเพื่อจะได้เข้าใจตรงนี้เอ่อตอนนี้มันมีปัญหาคือเรื่องของ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้ มีเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเดี๋ยวนี้เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการเลือกตั้งไม่ไปทำงานทั้งปีครับไม่ทำงานตลอดทำงานเป็นช่วงๆนั้นจะเกิดการไม่ต่อเนื่องในการทำงานและประสานงานโดยเฉพาะยิ่ง งานพรรคการเมือง การ จดทะเบียนจัดตั้งพรรคเนี่ยครับบางจังหวัดไม่มีเลยครับท่านประธาน จังหวัดเล็กๆครับยกเว้นจังหวัดใหญ่ๆเขามีเขตเลือกตั้งเยอะเนี่ยมีทุนสูงใครจะครบนะครับไม่เชื่อคณะกรรมการฝ่าย ที่ดำเนินการพิจารณานี้ไปดูได้เลยครับเพราะบางจังหวัดไม่มีครับตัวแทนของพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมอยากจะ จะฝากว่าจะต้องดำเนินการบูรณาการร่วมกันทำงานให้เป็นขั้นตอน นะเพื่อให้เงินที่กกต.ซึ่งเป็นเงินของภาษีของพวกเรานะครับมาสนับสนุนพรรคการเมืองตรงนี้ เกิดมรรคเกิดผลให้เป็นประโยชน์ นะครับ ประการสุดท้ายก็ท่านประธาน ผมต้องต้องต้องขอบคุณอย่างจริงๆนะครับเพราะ ถ้าเราไม่ไม่ศึกษาเรื่องนี้ ไม่ทำงานเรื่องนี้จริงจังนะครับการเมืองจะถูกครอบงำจากนายทุน พรรคใหญ่ นายทุนนะผู้บริหาร เมื่อนายทุนผู้บริหารเนี่ยพรรคใหญ่นะครับมาครอบงำแล้วนะผลที่ตามมาคือ จะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมน้อยไม่มีโอกาสเลือกครับหลักการของการศึกษาบทนี้คือให้ประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคเลือกบุคคลที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งแบบเขตเลือกตั้งและบัญชีรายชื่อครับถ้าเราดำเนินการทำขั้นตอนแล้วผมคิดว่า จะทำให้กระบวนการประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็ทำงานด้วยความราบรื่นโปร่งใสสุจริตและยุติธรรมครับกราบเรียนด้วยความเคารพท่านประธานครับขอบคุณมากครับ